ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่าง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะ โปรดเบาเสียงโทรศัพท์นิดนึง หรือใครที่ใส่หูฟังอยู่ก็ ให้เบาเสียงหน่อย เพราะว่าเสียงในคลิปดังมาก ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนชื่อเฟซชื่อ TikTok เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ตอนนี้เลย นี่ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะฮะผม วันนี้ก็มาพบกับช่อง Muri Gamer กันดิเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมกลิน Free Fire กัน นะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนบั๊กในฟรีสไตล์นะ ไม่ใช่สิ มันเป็นครึ่งบั๊กครึ่งที่ลับนะประมาณ3ที่ด้วยกัน ที่แรกเราไปกันเลยนะ ที่แรก เรา จะต้องเอา รถนี้นั้นรถที่ขับบนน้ำได้ ในฟรีสไตล์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าในโหมดทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มี speed หรือว่า reset กดกระโดดอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องทำฐานให้ตรงก่อน เราก็มาแถวๆนี้ ทำให้ตรงๆก่อน โอเค เราก็กดกระโดดก่อนแล้วเราก็กด speed นะฮะ กดแบบไวๆนะ จุ๊บ นี่ฮะ ปุ้ง ถ้ารถเลยเนี่ยเราสามารถกดออกรถทันทีได้เลยแต่อันนี้ เราไม่เลยนี่ มันก็จะมาแถวๆนี้นะ จริงๆเนี่ยถ้ามันติดมันจะมียางอยู่บนนู้นเรา มันสามารถรถขึ้นมาติดตรงนั้นได้ถ้าเรากะระยะดีนะ แต่ถ้า ไม่โดนยางล้อยางเนี่ยเราก็จะตกมาตรงนี้ หรือถ้าเร็วไปแล้วก็ไปนู่นเลยแถวๆเนี้ย ก็ นี่นะที่แรก เราสามารถทำแบบ นี้ได้เดี๋ยว จะทำให้ดูนะครับเอ้ย โอเคเราไปตัวที่สองกันเลยไม่ต้องทำแล้ว
ที่รุ่งสุริยาครับและชื่อที่อยู่ในซองนี้นะครับ
3
แชมป์ของเรา
2 1โอเคฮะจุดที่สองนะฮะเราก็ จะไปตรงน้ำริมน้ำข้างนอกกันนะ อย่างแรกละให้เราเข้ามาในนี้ก่อนนะคะผม นี่ แล้วให้เรามาจอดตรงนี้ เลย <laughs> โอเค ถ้าเหมือนตะเมื่อกี้เลยนะคะให้กดกระโดดก่อนแล้วก็กด speed แบบไวๆนะ ให้เราแบบไป แบบอย่างนี้กดไวๆเหมือนเมื่อกี้เลย เอ้ย ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ผมว่านะ เปลี่ยนที่ดีกว่า มันสามารถไปตรงนี้ได้แถมมันก็จะง่ายกว่าด้วยนะ โอเค เอ้ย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 เลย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ถ้าทำตรงนั้นไม่ได้เนี่ย ให้เรา มาตรงนี้ ใช่ บางคนก็รู้แล้วนะ ให้เรามา นี่ให้ มัน หน้าชี้ฟ้าไปอย่างนั้นนะ แล้วเราก็กดกระโดด speed โอเค มันก็จะมีติดอะไรไม่รู้ แล้วมันก็จะไปได้เลย มันจะเป็นร่องหนอยู่นั่นแหละ แล้วก็มาตรงนี้ได้ ก็ใช้ speed จู้ เห็นไหมฮะมีต้นมะพร้าวด้วย สอยเก็บกินได้อร่อยเลย เดี๋ยวเราไป จุดสุดท้ายเลยนะคะ คือ อันนี้เราไม่ได้เป็นแบบ ไปแค่ตัวนะคะผม แต่ว่าต้องใช้รถคันนี้ด้วยนะ ปึ๊บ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  มันจะเป็นบั๊กลอยฟ้านะ อันนี้เป็นบั๊กเลยนะคะผม ปึ๊บ บั๊ก100%นะอันนี้ บั๊กไม่100%หรอก อะไรของเนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บ ถ้ามันติดอะไรเราก็ให้กดออกจากรถเห็นไหมฮะเป็นไงรอบเดียวได้ นี่ แล้วก็ขึ้นมาอยู่จุดนี้แล้ว เห็นไหม เราจะสามารถลอยฟ้าได้นะครับผมเห็นไหมเราไม่เหยียบเลย มันจะเป็นพื้นที่ว่างล่องหนอยู่นะครับผม เราสามารถมาทำแบบถ่ายคลิปได้ แบบอย่างนี้เต้นจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอะไรไปนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมทำ กึ่งบักกึ่งสถานที่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมข้างล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากให้ทำ Q&A ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ ถามกันเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะทำให้นะ แต่ว่าขอไม่เปิดหน้าแล้วกัน <laughs> หรือจะเปิดดีก็ไม่รู้ ขอมาเถอะเดี๋ยวก็รู้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ